เรามาตัดเป็นท่อนท่อนยาวยาวแค่ ประมาณสี่ศอกนะครับ ยาวสี่ศอกแล้วก็แม่ก็มาฝัง นะครับมาฝังเสาสี่มุม
ค่ะค่ะ
นะครับ ฝังเสาสี่มุม เพื่อจะเป็นการพรางแสงนะแม่นะ
เพราะว่ามันจะร้อนแล้วนะ
แล้ว ใช่ครับ แล้วเราก็จะดึง ดึงสแลมมาข้างล่างเนี่ยให้อยู่ประมาณ ให้ได้อยู่ประมาณสักอ่าสิบสิบห้ายี่สิบห้าเซน นะครับ ยกขึ้นมานะครับผ้าสแลมเราก็จะประมาณสักหกสิบกว่าเซนนะครับอ่าอ่าความกว้างที่จะได้นะครับอ่านี่คืออ่าดูใบนะครับเนี่ยเนี่ยใบใบโดนแดดเด้อแม่เด้อ
จ้ะ อืม
เนี่ยเนี่ยใบโดนแดดนะครับเนี่ยใบโดนแดดนะครับเขารับไม่ไหวแสงแดดเดี๋ยวอีกหน่อยก็คืออากาศจะร้อน
แห้ง อากาศจะร้อน
อ่าอากาศจะร้อนเหมือนเหมือนที่เห็นเหลืองๆน่ะใช่หมดเลยแม่
อืม
นะครับ อันนี้ก็คือกระทบกับอากาศร้อนนะครับ อันนี้ก็พอเราพรางแสงแล้วนะครับ กับที่เราให้อาหารไว้ลักษณะอย่างนี้นะครับ แม่ก็ปล่อยน้ำตามจังหวะของเขาอาทิตย์หนึ่งแม่จะปล่อยสองครั้งเนี่ยนะครับอยู่ได้ เพราะว่าด้านล่างเนี่ย เขาจะเก็บความชื้นนะครับ ถามว่าเขาเก็บความชื้นเขาเก็บยังไง ก็เพราะเรามีวัชพืชมีฟางนะครับ มีฟางอยู่ข้างล่าง
ก็มีหลุมน้ำนะ
นะครับ มีฟางอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีปุ๋ยคอกเรานะครับที่เป็น มูลสัตว์นี่นะครับที่วัวเรา
พางแสงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่ครับเอาความหนาเนี่ยเอา
จะดี
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาเลย เพราะว่า ถ้าเราใช้สแลมนะครับ มันจะอยู่ได้นานมันไม่มันไม่ผุ บางท่านเนี่ยไปใช้กระสอบ ถุงปุ๋ย มันจะแคบนะครับ แล้วก็ถุงปุ๋ยเนี่ยจะทำอ่าอากาศจะไม่ระบาย แล้วมันจะแคบมันก็จะ ทำให้ความร้อนเกิด แล้วมันจะทำให้ ใบโกโก้เราเนี่ยมันจะเหลือง
จะเหลือง
นะครับ จะเหลือง คือตรงนั้นมันก็จะมีผลกระทบแล้วอ่าผลเสียอันที่สองนะครับอ่าถุงปุ๋ย มันก็จะมีอายุแค่สองเดือนกว่าๆมันก็จะผุเราก็จะซื้อใหม่ใช่ไหมแม่
ก็ผูก
เราจะซื้อใหม่นะครับ
ดูน้ำแม่เขียวปีเลย
มันก็จะเป็นการลง
น้ำมาจากป่า
น้ำเราดีนะครับ มันก็จะเป็นการลงทุน
น้ำจากบ่อปลา
ลงทุนเพิ่ม อันนี้คือน้ำจากบ่อปลานะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นการเหมือนเราลงทุนเพิ่มนะครับ
จ้ะ
อันนี้ก็ถ้าเรา ใช้สแลม สี่ห้าเดือนนะครับ พอ
ติด
โกโก้ขึ้นมาสุด สุดผ้าสแลม แต่ไม้เรายังเหลือ แม่นึกภาพออกนะครับ
จ้ะ
ขึ้นมาประมาณนี้โกโก้อาจจะสามเดือน
จ้ะ
สามเดือนหรือสี่เดือน เราก็เลื่อนผ้าสแลม
เดินพาขึ้นไปเรื่อยๆก่อนอืม
ขึ้นไปอีกเพราะว่าเราตัดไม้เผื่อไว้แล้วนะครับ ให้มันสุดเลย พอสุดแล้วโกโก้ถ้าขึ้นมาสุดไม้ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องคุมแล้ว อาจจะสี่ห้าเดือนนะครับสี่ห้าเดือนเราก็เก็บผ้าสแลมไปไว้แปลงใหม่ได้
อืม
เวลาเราจะปลูกรุ่นใหม่เราก็เอามาใช้งานได้เหมือนเดิมผ้าสแลมไม่ผุนะครับ จะไม่เหมือนไอ้ถุงปุ๋ย
จ้ะ
เป็นการที่ลงทุนที่คุ้มค่าเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นะครับ คือแก้ปัญหาให้ให้ให้ถูก